รู้ไหมครับบอกเขาไปวันไหนมาครับ
ก็บอกตั้งแต่ฝันแล้ว
นั่นเป็นความฝันของลุงพลนะครับ
ตื่นตื่นขึ้นมาก็อ่า
ฝันว่า
ฝันที่เลขหกห้าหนึ่ง
ฝันตรงๆเลยนะครับหกห้าหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราตามไปดูคนถูกหวยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นคน
ใคร
คนนี้เป็นคนบอกนะครับ ตามพี่อ๋อไปเลยนะครับ เอ๊ะไม่ต้องมาครับไม่ต้องมา
ฮะ ฮะคนถูกหวยคนคนคนไหนถูกคนไหนถูกลอตเตอรี่
เอาเอาแค่คนบอกพอ
ใครถูกลอตเตอรี่หนึ่งห้า
คนถูกไม่ต้อง
เดี๋ยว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 
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
มีคนมีคนถูกลอตเตอรี่
เดี๋ยวเราไปหาคน อะโนโนโนจัดการโนเดี๋ยวพี่เอออะไรโนไปด้วย
อ่า อ่านี่ใครคนซื้อลอตเตอรี่คนไหนนู้นไง อยู่ในนู้นหนึ่งห้าเต็มเต็มครับหนึ่งห้าเต็มเต็ม
เก็บกันครับเก็บกันนะครับเก็บกันนะครับ เราจะตามหาคนถูกหวยนะครับ แสดงว่าป้าคำแสงก็ต้องถูกแล้วนี่มาอีกคนนี่
เอ๊ะ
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 ฮะ
กินเขามากินข้าว
อ้าว
อะยังไง
อ่าเอ๊ะเนี่ยเนี่ยคนหน้าหน้าตาคนถูกหวยนะครับ
นี่ไงเขามากินข้าวกันเนาะพี่นัทเนาะ
อ๋อ
อ่า อ่า ช่องช่องอะไรครับถูกหวยครับเนี่ย
โอ้ยอายเขา
ช่องอะไรครับ
ฮะ
ถูกใบเดียวค่ะ
เอาใบเดียวก็เป็นไรครับเอาก็ถือว่าถูกครับ
อ๋อถูกใบเดียวโอ้ยยิ้มอืมโชคดีจังเลย
ช่องอะไรครับ
ต้องรัชนีค่ะรัชนีงาน
โอ้โหถูกถูกอะไรนะครับ
อ๋อ
ถูกหนึ่งห้าใบเดียวค่ะใบเดียว
ถูก ถูกหนึ่งห้าหนึ่งใบนะครับโอ้โหไหนขอดูใบหนะครับ
ถูกห้าใบเดียว หนึ่งใบนะฮะอืม เขา
เก็บ
ความรัก
เขาไหม
ความลับครับ เก็บความลับนี่ครับ คนถูกนะมีคนถูกอีกไหมครับนี่ครับ
นะ
หวยออกแล้วบอกเดี๋ยวนี้
ออกแล้ว
มีคนถูกอีกไหมครับนี่ครับ
แล้วค่ะลุงจิมมี่
หนึ่งห้า
อ่า เป็นอ่า
คนสีแก้วให้น้อง
หนึ่งห้า
เป็น เป็นเจ้านายพี่อ๋อเองนะครับ ที่ถูกนะครับ โอ้งวดนี้มาตกรางวัลใกล้จะมาถึงพี่อ๋อทุกขนาดแล้วนะครับ
ใช่เจ้านายหรือเปล่า
อืมคนใกล้ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว
แน่นะว่าเจ้านาย
อืมเจ้านายถูกหวย
เจ้านายครับเพราะว่าพี่อ๋อทำงานทุกอย่างเงินเก็บหมดครับ
อืม อ๋อ เจ้านายพี่อ๋อถูกหวย
ถูกไหมถูกไหม
อืม
มันตื่นเต้นเพราะว่ามันเลขลุงพลบอก
อ่า
อืม
เลขลุงพลนะพี่อ๋อวันนั้นที่แกเขียนตรง
เมื่อกี้เรา
หกห้าหนึ่งไง
นี้น่ะ หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่งเต็มเต็มเลย
ตรงนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเอาทองไปปิดลุงพลนะครับ
อืม
มีมีใครถูกอีกไหมครับ
ออกหนึ่งห้า หนึ่งห้าล่าง
ถูกนะครับโอ้ดีใจดีใจ
อืม
ก็ดีแล้วที่ออกหวยลุงพลให้นะลุงพลจะได้ดัง
อืม
บึ้มบึ้มปังปังไปเลย
อะไหนลองเฮเฮเฮดีใจดูเลยครับเฮ
เนาะ
เอ๊ะ
เฮเลยครับ
เอ๊ะหน่อยพี่รัฐ
เฮเลยครับ
ยัง
เอ๊ะไม่สั่นนะเนี่ยจับไว้อยู่สั่นอยู่
ยัง สั่นอยู่สั่นอยู่เนี่ย
อยู่แล้วกับเจ้าเข้าดิ
ไม่ใช่สิบใบเหรอ
เอ้ยไม่เคยซื้อถึงขนาดนั้นครับรับประกันได้เลยครับ
ลุ้นอย่าลุ้น
ใบเดียวนี่ก็
นี่ฮะ
โอ้สุดยอดแล้วครับ
ใบเดียวนี้ก็สุดยอดแล้วใช่ไหม
ลุ้นอะไรนะครับลุ้นลุ้นหวยนะครับ
หนึ่งห้าหนึ่งห้าเนี่ย
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งไง
สอง นะหนึ่งห้าครับหนึ่งห้า
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งอีกโอ้ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะครับไม่แน่
อ่าเรียกลุงพลเลยครับหกห้าหนึ่งนะครับ ตรงตรงครับอืม
มีมาเรื่อยๆเนาะ ใครที่ได้ได้
ถ้า ถ้าใครซื้อไม่กลับก็เสียใจนะครับงานนี้
ใครที่ได้ข่าวว่าลุงพลฝันว่าหกห้าหนึ่งนะครับ คนนั้นจะได้โชคทันทีนะครับ
อืม
นี่ไงครับ
นี่ อ่าเจ้านายดีใจอยู่เนี่ย ดีใจอ๋อดีใจอยู่ <laughs> ดีใจอยู่
ฮะป้าแอดก็ได้นะครับ
ฮะ ฮะฮะไหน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 อ่า
ไหนไหนไปดู
อ่า
ป้าแคทป้าแคทถูกไหม
ปลาแคท ปลาแคท
เอ้ย
เย้ปลาแคทไปดูไปดูไปดู ไปดูปลาแคทอีกเออ
เฮ้ยอะไร ไม่มีอะไร
ปลาแคท
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามหาให้เจอ
ไหนไหนไหนโชว์หน่อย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 
ไหนครับไหนครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ถูกกี่ใบครับ
ใบเดียว
โชว์หน่อย
ไหนไหนขอโชว์นะครับนี่นี่เราดูหลักฐานนะเมื่อกี้เจ้านายผมเขาไม่ให้ดูหลักฐานครับเพราะว่าเจ้านายผมก็ซื้อเยอะ
อ่านั่นแหละโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย อืม ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่าอืม
ป้าแค่ถูกใบเดียว จะไปไหนละมันมีใบเดียวอ่ะป้าแคท
อืม นั่นแหละแบบนี้แหละหกหนึ่งห้า
โอ้แล้วมีใบเดียวด้วยนะครับ
มีใบเดียวค่ะ
หกหนึ่งห้าอ่ะ
ไหนนะครับเอ๊ะดูคนที่เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ ย
อ่าป้าถือครับ
เนี่ย
ป้าถืออ่า
มาถือมาถือมาถือ
นี่ป้าแคทนะครับ
มาแคทนะครับ
อ่าเป็นยูทูบเบอร์คนที่สองนะครับ
หกหนึ่งห้านะฮะอ่
ที่ถูกรางวัลนะครับ
ด้านหลังด้านหลังเลขอะไรอ๋อ
า
นั่นแหละ
นี่ตรงๆเลยครับตรงๆเลยครับ
อ่าตรงๆครับหนึ่งห้าครับ
ใช่ซื้อหกหนึ่งห้า
ก็ก็ลุงพลฝันไงลุงพลฝันว่าหกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
หนึ่งห้า
นะแต่ได้
หกหนึ่งห้าเลย
เพราะว่าไม่มีตามที่เก้าห้าเอหกเก้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่งไม่มี
หกห้าหนึ่งไม่มี
ก็เลยเอาหกหนึ่งห้า
วันนี้ลงใส่เราจะต้องได้ปิดทองลุงพลนะครับ
นี่โชคโชคดีนะผู้โชคดีครับ นี่เต็มเต็มเลยครับหวยลุงพลนะ
ลูกพี่เข้าบ้านนะครับลูกพี่เข้าบ้าน
ตอนนี้จะเป็นพระอาจารย์แล้วนะ
มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ
พระอาจารย์แล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวเราต้องดูอีกนะครับว่าจะมีอีกไหมครับ
ยังมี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 
นะขอบคุณมากครับ
นี่
แล้วผม
เอ้ย
หนึ่งใบ
สามตัวกลับกัน
กลับกันนิดหน่อยนะครับ
เออ
แต่ถูกท้ายๆนะครับอยู่ที่ท้ายอยู่นะครับ
เลขท้าย